ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการเปิดฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซัคสถานหน่อยนะฮะนี่เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลของคุณเศรษฐา
อืม
ทวีสินบอกว่าเข้ามาแล้วจะทำเลย
ค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว
อืม
วันนี้เป็นวันแรกนะฮะของการเปิดฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน เพื่อดึงดูดให้มาเที่ยวไทยให้มากขึ้นนี่ฮะ
อืม
นี่คือพวงมาลัยกล้วยไม้
ค่ะ
แล้วมีกางเกงช้างด้วยเห็นไหม
สวยมากเลย เออ
นี่นะฮะนำมาเป็นของที่ระลึกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะฮะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา ทวีสินแล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยด้วย มาร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาจากเซี่ยงไฮ้มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ชุดแรกเลยที่มาถึงเนี่ย341คนนะฮะ มาจากที่อื่นก็อีก35คนนะครับตามมาตรการฟรีวีซ่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีการจัดแสดงละครหุ่นเล็กนะฮะ แล้วก็รำกลองยาวนะครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วย นี่ ท่านนายกเองก็ มาต้อนรับนะฮะ นี่เห็นไหมฮะพอนี่ไหว้สวยเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหนุมานนางมัจฉาก็มารอต้อนรับท่านนายกด้วยนะฮะ ตอนที่กำลังจะมาแถลงที่โพเดียม มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวด้วยนะฮะที่มานะฮะ
เงินที่ มากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็มีการ
นี่คือทางคุณเศรษฐาเนี่ยนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่ามาตรการฟรีวีซ่าในครั้งนี้จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ซึ่งสัมผัสได้จากที่มี booking เพิ่มขึ้น10 เท่า จากนี้จะผลักดันให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่เมืองรองของไทยเพื่อกระจายรายได้อย่างทั่วถึง และที่สำคัญก็คือตลอดทริปการเดินทางของนักท่องเที่ยวจะต้อง
เข้าประเทศ
มีความปลอดภัยและก็ความประทับใจ
ลงจากเครื่องบินตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าเร็วพร้อม เราจะมีการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้นเพื่อทำให้ระยะเวลาในการอยู่ในประเทศไทยยาวขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยเงินที่มากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีการ ตรวจสอบอย่างดีว่าคิวที่เข้ามาตรวจคนเข้าเมืองนี้ผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อกี้เดินมาจากที่ประตูมาถึงจุดที่รับกระเป๋าใบแรกก็มาถึงแล้ว จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่เราเดินทางเข้าประเทศลงจากเครื่องบินตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าเร็วพร้อมที่จะเดินทางไปสู่ทุกที่
ขอดูภาพท่านนายกกับนักท่องเที่ยวหน่อย วันนี้มาต้อนรับกันนี่นะฮะ บรรยากาศก็ถือว่า ชื่นมื่นนะฮะสดชื่นสดใสนี่เห็นไหมฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะครับอยู่ข้างๆนี่นะฮะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเท่านั้นนะครับ วันนี้ยังจัดพร้อมกันอีก3แห่งนะฮะ ทั้ง ดอนเมืองนะครับสนามบินเชียงใหม่สนามบินภูเก็ตด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมนะฮะเพราะว่าช่วงตุลาคมนี้ก็จะตรงกับเทศกาลวันชาติจีนด้วยนะครับคาดว่า จะมีเที่ยวบินจากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิม โอ้โหดูสิคนเยอะจริงๆวันนี้เนี่ยเฉลี่ย72เที่ยวบินต่อวันนะครับ เป็น96เที่ยวบินต่อวัน คาดว่าผู้โดยสารเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจากประมาณ 9,000 คนเป็น 18,000 คนต่อวันนะครับ
คุณผู้ชม